มีพี่ๆถามว่าตัวเนี้ยมันเปลี่ยนเทปยังไงเนาะเวลาเราใช้รัดกิ่งแล้วเทปผ้าเทปมันหมด ต้องเปลี่ยนให้ดูอันดับแรกเราก็เปิดนี้ออกก่อนก็แค่บีบแล้วก็งัด ตรงนี้ออกใช่ไหม ใส่เข้าไปในล็อก ปุ๊บปิดท้ายนี้ก่อนเลยก็ได้นะแล้วล็อกให้มันอยู่ ใส่เข้าไปในรางนี้ ปิดก่อนเลยก็ได้ก็ยัดปลายเข้าไป มันจะมีร่องอยู่ตรงเนี้ยให้เข้ากลางร่องนี้นะ เห็นไหม นี่อย่างนี้นะ ใส่ลูกแม็กด้วย นี่นะวิธีเอาลูกแม็กออกก็ตรงนี้กดออกแล้วก็ดึง ให้ใส่แล้วง่ายขึ้น แล้วก็เอาตัวนี้ยัดกลับเข้าไปเป็นตัวบังคับดันมัน กดเข้าไปครึ่งหนึ่งปุ๊บมันจะดึงริบบิ้นขึ้นมา แล้วเวลาเราไปรัดเนี่ยเราก็เข้าตรงนี้แล้วก็ดันออก แล้วกดเต็ม